สิ่งใดที่คุณปรารถนาแล้วจะเป็นจริงในช่วงนี้ มาดูกันนะคะว่าความปรารถนา ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จะเป็นสิ่งใดที่กำลังจะเป็นจริงในช่วงนี้นะคะ ใบแรกขอแค่สามใบ ก่อสร้าง ในช่วงนี้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กำลัง คิดที่จะสร้างบ้านหรือก่อสร้างบ้าน หรือทำบ้านอยู่ หรืออะไรแบบนี้ไหมคะหรือว่าต้องการอยากจะ สร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะเอออาจจะแบบอยากจะให้มั่นคงขึ้นคืออาจจะคิดอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อที่อยู่อาศัยประมาณนี้ค่ะหรือกำลังจะสร้างอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องบ้านที่ดินประมาณนี้ เออเหมือนว่า ความปรารถนานี้ของคุณอะมันกำลังจะเป็นจริงในช่วงนี้เอามาดูใบต่อไป ชัยชนะเห็นไหมจริงๆด้วย เหมือนสิ่งเนี้ยเรื่องเนี้ย ความปรารถนาเนี้ย มันจะเป็นจริงในช่วงนี้หูชัยชนะมาเลย ใบสุดท้าย ของขวัญ เฮ้ย คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้โชคดีมากเลยนะบางคนน่ะอาจจะได้ไปขอพรอะไรกับองค์พระพิฆเนศหรือเปล่าหรือเทพที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละเหมือนว่าสิ่งเนี้ยท่านประทานพรมาให้ความปรารถนาของคุณนั้นน่ะ ในเรื่องเอ่อความมั่นคงการอยากมีบ้านอยากมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง สร้างบ้าน ซื้อที่ดินหรือซื้อบ้าน อะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสำเร็จ แล้วก็เป็นของขวัญจากองค์เทพที่ท่านนับถือโดยเฉพาะ องค์พระพิฆเนศ เออเหมือนว่าความปรารถนาเนี้ยของคุณมันจะเป็นจริงในเร็วๆนี้แหละ โอ้ยดีจังเลยคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้น้อมรับเอาเลยนะคะแล้วยิ่งถ้าใครไปขอพรกับท่านอยู่ในเรื่องเนี้ย หรือเรื่องอื่นๆก็ได้แต่ว่าเรื่องเนี้ยเหมือนมันจะเด่นชัดมากในเรื่องนี้ที่คุณจะได้รับความปรารถนานี้น่ะ โอ้ยขอให้โชคดีนะคะ